สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้กับผมพัด PCTV นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นโลโกนครับวันนี้ผมมากับเพื่อนครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ฮีโร่ครับ
ฮีโร่หนึ่งนะครับอีกคนชื่ออะไรครับ
เต้ยครับ
ขอชื่อเต้ยนะครับ นี่ ก็คนในแคนผมทั้งสองคนครับไปไล่ฆ่าคนในเซิร์ฟกันเถอะปะ
ว่าไง
ไปดิ จะไม่ต้องห่วงนะครับทำไมชื่อผมมันชื่อแปลกๆนะครับสลับเล่นกับเพื่อนครับ เจอใครฆ่าเรียบ เจอฆ่าเรียบฆ่าให้หมด งานถนัด
โนดมาโนด
เอาเลยเอาเลยเก็บให้หมดเลย
ทากิก็มา
ทากิครับทากิหายเรียบร้อย
เบคอนอีกตัวไม่เว้น
ไม่เว้นตีให้หมด ตีให้หมด
คน
ทากิทากิทากิ
หลัง
เอ้ย
ใช่ค่ะ
ไอ้นั่นด้วยไอ้นั่นด้วย หลังเหรออะไรล่ะตัวอะไรตัวอะไรหลังตัวอะไรอยู่หลัง
อะไรวะ OWL สีขาว
อ๋ออยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยอยู่ร้านอาติคุอ่ะ คุยล็อกไอ้นั่นให้หน่อยล็อกไอ้นั่นให้หน่อย ไอ้เต้ยล็อกดิ เดี๋ยวมันจะตายก่อน เราบอกให้ตายก่อนจนได้
คัลเลอร์อ๋อ
เอ้ยล็อกล็อกสวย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  สวยอยู่สวยอยู่ เขาไม่สวยคือปลาดาบไม่โดนนั่นแหละ
แตก
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แตกของกู
ก็คนในแคนผมเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะแปะชื่อเขาไว้ก็ให้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมแปะชื่อไว้ใต้คลิปนะ
ต้องแอดมาก็ได้ครับเพื่อนเต็มหมดเลย
ไม่<laughs> ต้องแอดมาก็ได้เพื่อนเต็ม มีคุยล็อก ล็อก ล็อกไม่ได้ได้อยู่ แต่คอมโบหมดแล้วดิ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วการสังหรณ์เริ่มมาแล้ว การสังหรณ์จริงเริ่มมาแล้ว
เราสนองอะไร ว่าจะเจอคนโหดอันเนี้ยเริ่มมาจริงๆดึง เฮ้ยมันกลับเข้าอ่ะ มันรู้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 
แตกก็แตกนะ รู้แตกก็แตกนะ แตกกูจะแตกไอ้สัส
เฮ้ย
กูจะแตก
<laughs>
ขี้หมาเอ้ย
จริงแล้วฝั่งนู้นนะโหดนะเว้ยมี L I A 2อะ แต่คือมันจะไม่มา กันก่อนเดี๋ยวแทงให้
เฮ้ย มึงพุ่งหนีกูเหี้ยกูล็อกไม่ได้
ใครเลือดลดแล้วบ้างทุกคน reset ตัว reset reset เลย reset ใครเลือดไม่เต็ม reset
กูไม่รี
ใครเลือดไม่เต็ม reset
กูเต็ม
เต็มใช่ไหมโอเค เลือดไม่เต็ม reset ไว้
อยู่
มาช่วยแล้ว เลือดไม่เต็มให้ reset ไว้
ไปไหนแล้ววะ
นี่มาหาเนี่ย ไปไหนแล้ววะดึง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 
มันชอบพุ่งหนีวะ
ชอบพุ่งหนีจังวะ
อ๋อ ปีนออกมาตายนะปีนออกมาตายนะ โอ้ก่อนเลยลอกก็เสร็จ
เหลือ skill หมดเลย
เดือดเลยว่ะขอเดือดอะขอเน้นๆตรงหน้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฝั่งนู้นฝั่งนู้น เปลี่ยนโหมดหนึ่งบ้างดีกว่าเล่นโหมดหนึ่งกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเห็นแต่เล่นโหมดสองอย่างเดียวมันจะไม่ค่อยสนุก ล็อกล็อก กินเลยกัน จะอัดสักประมาณ10 นาทีนะครับคนตอนนี้4 นาที 21แล้ว
อร่อย
เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนน้องช่วยเพื่อนก่อน
อร่อย
น้อง
เขาไปเถอะน้องเขาหูความไม่ดี
ช่วยก่อน ไม่โดนเฉย
เร็ว
มาแล้วล็อกดิ <laughs> เนี่ยล็อกใครแล้ว
ไปทุกสุด
แต่ skill ไม่โดนนะดิล็อกใครแต่ skill ไม่โดนโอ๊ย กัน ตบเรียบร้อย ถ้าใครจะเข้า clan ก็เอามา
แม่
test กับผมนะครับ
น้องใจเย็น
ใจเย็น
เหลือง
โหลอัดคลิปอยู่
นะติดหยาบนะติดหยาบนะ
ตีเลยตีเลยตีเลยนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
มาจากไหน
สวนกลับรอสวนเลยเมื่อกี้ ปิงเริ่มมาแล้วปิงเริ่มมาแล้วปิงเริ่มมานิดๆละ
ห้องหัว เดี๋ยวเขา
เปลี่ยนโหมด2ดีกว่าไม่งั้นช่วยเพื่อนไม่ได้แน่เดี๋ยวจะตายเอา
เริ่มมาเริ่มมา
ใช่ปิงเนี่ยเริ่มมาละอัดคลิปแล้วปิงเริ่มมา เอ้ยไม่โดนไม่ถึง skill ไม่ถึง แล้วมีคนใส่กับเอโตอยู่
โคตรปิงโอ้โห
OWL ใส่เอโตไปหาเรื่องดีกว่า ไปหาเรื่องดีกว่า
ช่วยด้วยมา
เราอยากให้เกมสนุกเราต้องหาเรื่องเฮ้ยแมงมุมแมงมุม แมงมุมชุบแป้งทอด แมงมุมชุบแป้งทอด
ไอ้สัตว์จับแหกเนี่ยเลยเหี้ย
อย่ายาวอย่าติดยาวฮัลโหล รอบสองแล้วนะ เอือกล่วง
ครับผมขอโทษครับ โอ้โหสุภาพไม่มีจะรับงาน
เดี๋ยวจะมี OL แดงน่าจะเข้ามาด้วยแหละน่าจะมาร่วมด้วยเพราะเมื่อกี้ไปตีมันตายอ่ะ
ใครตีเหรอ
พี่นั่นแหละถามเขาได้
เข้ามาใน ตัว
ดึงสวย
โอ้ย
แต่ skill ไม่มีแต่ skill ไม่มี ช่วยเพื่อนก่อน
กูนอนเลยอ่ะกูนอนเลย
<laughs> นอนรอเฮ้ยเบคอน
เลือดแดง
ล่วง เฮ้ยมีคนหลุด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 เอาก่อนคนหลุดเอาก่อน
มึงอะเก็บเล่นไก่แบบ มันตักไปที่ใจแล้วครับ
เฮ้ยเปลี่ยนสีได้
ไปดูสนามไปไล่ฆ่าทุกคนภารกิจไล่ฆ่าทุกคนเจอใครฆ่าก่อน
พี่ เขาเปลี่ยนสีได้อยู่
ใครขี่ม้า
ทากิมาทากิหลัง
หลัง
combo เรียบร้อยล่วงทากิล่วง แมงมุม OW มา แมงมุม OW มาใส่เลยรออะไรอ่ะหัวหน้าแคนซะอย่าง
เปลี่ยนสีได้ กูโดนโปเปิดกูโดนโปเปิด
<laughs> เฮ้ยบอกอย่าหยาบไง
แค่กูเว้ยแค่กูมันไม่ได้แบบ
ก็น่าจะเป็นคำหยาบแหละ
คำหยาบที่มีสัตว์ในการ
เผื่อมีเด็กดูไงเลยไม่อยากให้มีหยาบดีกว่า เด็กมันติด
ที่อายุ 18 ปีนะ
ใส่ไปเลย
ไปเปิดพูดนะ
เหมือนกลัว เหมือนกลัวแคนเราไม่กลัวอยู่แล้ว แคนเราไม่กลัวอยู่แล้ว
มีแค่สาม
ไปไหนอะไหนอะอะไร แคนเราไม่กลัวอยู่แล้ว
มีแค่สามไปก็ เอาละครับ
แค่สามก็ห้าวได้ใครอยากเจอก็มาดิครับ
แค่สามก็ห้าวได้
แผนมันโคตรเราเตอร์ มาแล้วกูเอาสัตว์เลี้ยงกูปล่อยแล้ว
บอกแล้วแค่สามก็ห้าวได้ใครอยากเจอก็มาดิครับ ไอเอหลัง
ปล่อยสัตว์เลี้ยงแล้ว
สัตว์เลี้ยงเอโตะเนี่ยนะ
สัตว์เลี้ยงกูเอง
พี่พี่พี่
ระวัง
มันโคตรแรงเลย
พี่
ระวัง
พี่
อะไร
ผมไปเปลี่ยนสีก่อนนะ
เอาดิเอาดิเดี๋ยวเลย อะไรพวกพี่น่าจะไหวกัน
มี 800 Robux แล้วมี800 Robux
ไปเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีฮัท
เฮ้ยอัดคลิป PVP PVP ให้จบก่อน
น้อง PVP จบก่อนเดี๋ยวค่อยอัดคลิปเยี่ยมเปลี่ยนสีก็ล่ะ
เอาได้ได้ได้พี่ได้
คลิปแยกเป็นสีก็ต้องให้น้องเขาอัดอ่ะเพราะพี่ไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย ต้องให้น้องเขาอัด
กูมาดูบรรยากาศเลย
เปลี่ยนไปแล้วได้สีนี้
สีแดงสวยอยู่
สกอร์เปียนหน้าเลย
เฮ้ยสีกินคุยเหมือนสีเราเลยว่ะ <laughs> สีกินคุยคุ้นๆสีกินคุยคุ้นๆกินคุย OBL วะ OBL นี่ว่ะ ไม่สีคล้ายเราเลยอ่ะโดนลุมผมก็โอ้ยสีฟ้าก็มี
ได้สีฟ้ากับสีฟ้า น้องได้สีฟ้า
สีฟ้าก็มี
ตัวยืด
มันมีสีอันนั้นด้วย
สีฟ้าตู้สีฟ้าตัวเองสีฟ้าผมเอง
สีฟ้า เอาเหรอสวยสวยสวยสีสวยสีสวย อย่าเปลี่ยนสีอีกนะอย่าเปลี่ยนสีอย่าเปลี่ยนสีอีกนะสีสวยแล้วสวยแล้ว
ฟ้าขาว
สีสวยแล้ว
เหลืออยู่ 700 กว่า Robux อ่ะ
จะเติมมาเพื่ออะไรวะถามจริงเลย
เติมมาเพื่ออะไรเยอะแยะ แค่นี้สีสวยแล้ว เดี๋ยวเข้าทีมไฟอีกนิดนึงแล้วค่อยจบคลิปก็ได้
ไป
พอกูพอขี้เกียจทำ intro ด้วยแหละ ก็เปิดอย่างเงี้ยแหละ ขี้เกียจใส่
เจอแมงมุมย่าง
intro มีในเครื่องแต่ขี้เกียจเปิดเข้าใจโอเค
แมงมุมย่างแป๊บนึง อร่อย ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปปิดคลิปกันนะทุกคนไปรีบเคลียร์ รีบเคลียร์
โอเค